นะนะนักตกปลานะครับนะนะที่ชอบตกปลานะก็มากางเต็นท์แล้วก็ตกปลาได้เลยนะฮะ
ลุงไอ้ที่เขาเอาไปทำ
โอ้นี่นะครับได้อีกแล้วครับปลากระเทงนะครับ
นั่นแหละ
จะมาพ่อ เดี๋ยวไปพ่อมาอยู่สองวันนะพ่อมาอยู่สองวันนะ พ่อมาอยู่สองวัน ทำอะไร วิ่งเล่นเหรอขี้เหรอกินเหรอฮะนอนบ้างนะเรานอนบ้างนะมัวแต่วิ่งไปหาพักพวกหาเพื่อนแล้วเราอ่ะหืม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  เอามาคุยกันหน่อยเร็วอ๋อ เอามาคุยกันหน่อยเร็ว เดี๋ยวไปแคมป์ก่อนนะ ไปไหนแล้วอ่ะ ใหญ่ไหม ใหญ่ไหมใหญ่กว่าเดิมเยอะ นี่จอมขวัญนะโอ้ยจอมขวัญก็เริ่มโตหู แม่ เราไม่เห็นจอมขวัญจอมขวัญเข้าไปอยู่ในป่าตั้งนานตัวใหญ่ขึ้นเยอะเลยจอมขวัญอ่ะโอ้ยไม่ได้อาบน้ำเลยอ่ะ โอ้ย นี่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  ดูสิแม่ดูพ่อหนึ่งจะยกไม่ไหวแล้วอ่ะโคตรหนักเลย ดู โอ้อันนี้ อันนี้น่าจะเป็นประยุทธ์นะอันนั้นตัวใหญ่สุดเป็นประวิตรข้างในเป็นกัญชัย นะ ตัวเนี้ยพี่ใหญ่ พี่ใหญ่นี่ประวิตรนะเนี่ย เนี่ยเดี๋ยวไปแคมป์เดี๋ยวเรา ก็ปล่อยไว้อย่างนี้ละ นะเดี๋ยวปล่อยกินหญ้า ตัวใหญ่สุดละ น้ำหนักก็ยี่สิบกว่าแล้วโอ้โห ไปดีกว่า เอาละครับหลังจากที่ห่างหายการกางเต็นท์ไปนานหลายเดือนนะครับก็ประมาณสักสองเดือนเลยนะ ตั้งแต่ปีใหม่มาก็ไปครั้งเดียว นะครับไปที่หัวหินนะฮะ แล้วก็วันนี้ก็ถึงเวลาสักทีที่เราจะออกไปแคมปิ้งกัน เข้าสู่ฤดูร้อนนะครับ เดือนเมษามีนา ก็เข้าสู่ฤดูร้อนอย่างเต็มที่แล้วนะประเทศไทย ก็วันนี้ผมปักหมุดไปลานกางเต็นท์แห่งใหม่นะครับอยู่ที่ อำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรี ก็ใช้เวลาเดินทางเนี่ยประมาณ หนึ่งชั่วโมงห้าสิบนาทีเท่านั้นนะครับถ้าไม่แวะพักที่ไหนก็แป๊บเดียวนะฮะเดี๋ยวจะไปเล่นน้ำฉ่ำๆพาลูกไปเล่นน้ำมันจะมี ลานกางเต็นท์ที่มีร่มไม้มีหญ้าเขียวๆติดริมน้ำ แม่น้ำเพชรบุรี แล้วก็มีน้ำตกแบบน้ำตกเทียมใน ในลานกางเต็นท์ด้วยนะฮะ ไม่รู้ว่า ภาพที่เราเห็นในสื่อเนี่ยในเพจของทางภูปันนาริเวอร์แคมป์เนี่ย จะเป็นดังรูปหรือเปล่าเดี๋ยวเราจะไปชมกันนะครับก็เป็นลานกางเต็นท์เปิดใหม่นะ พอหนึ่งก็พา พี่ๆน้องๆสายจากแคมป์นี่แหละก็ออกไปหาลานกางเต็นท์ที่เปิดใหม่ตามสไตล์ของช่องของเราพ่อพาไปเที่ยวนะครับ ก็ไปหาสถานที่ ใหม่ๆสวยๆสิ่งอำนวยความสะดวกเพียบพร้อมนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปชมที่ลานกางเต็นท์กันดีกว่านะครับขอเวลาขับรถก่อนใช้เวลาแป๊บเดียว
หมูสะเต๊ะอะ ขายห้าบาทอืม ลองลองลองดูแบบ ได้ได้เดี๋ยว อ่าโอเค ได้ได้ได้
โหดูครับดูดูสภาพนะฮะคือข้อเสียของที่นี่ก็คือจะอ่า อ่าต้องจอดรถไว้ด้านบนใช่ไหมแล้วก็ขนของลงมาเพราะว่ามันมีลานกางเต็นท์ที่เป็นชั้นชั้นชั้นเป็นชั้นหินนะครับเราก็ต้องใช้เวลาขนของหน่อยไม่มีรถเข็นให้นะครับก็โดยโดยภาพโดยรวมคือลานกางเต็นท์แบบหญ้าเขียวๆแบบนี้เลยติดริมน้ำเลยนะฮะตรงนี้เป็นแม่น้ำเพชรบุรีนะครับคุณสามารถที่จะเลือกกางเต็นท์ตามมุมต่างๆได้เลยเพราะว่าใต้ร่มเนี้ยมันร่มทั้งวันเลยนะครับมันสามารถที่จะกางเต็นท์ได้ทุกจุดเลยนะฮะแล้วก็มีน้ำตกนะครับมีน้ำตกเดี๋ยว คุณลุงเนี่ยเขาจะเปิดน้ำตกให้ตอนนี้คือยังยังไม่ไหลเนาะเดี๋ยวถ้าเปิดน้ำตกปุ๊บเด็กก็สามารถที่จะเล่นได้นะครับก็มีลานกางเต็นท์ตามมุมตามอะไรต่างๆนะส่วนด้านบนนะครับส่วนด้านบนเนี่ยก็จะเป็นลานหญ้ากว้างๆนะครับแต่จะไม่มีร่มไม้นะฮะคุณสามารถที่จะเลือกหาลานกางเต็นท์ตามมุมต่างๆตามที่ใจชอบได้เลยนะฮะมีที่เสียบไฟอยู่สองจุดนะครับที่ผมเห็นเนี่ยที่เสียบไฟเนี่ยอยู่สองจุดนะครับแล้วก็ ด้านบนเนี่ยข้อเสียอย่างหนึ่งคือห้องน้ำเนี่ยจะไกลไกลเพราะว่าห้องน้ำจะอยู่ขึ้นไปด้านบนเลยคุณต้องเสียเวลาเดินตามหินตามบันไดหินเนี่ยฮะขึ้นไปห้องน้ำเนี่ยจะมีอยู่ด้วยกัน แค่สองห้องเท่านั้นนะครับเป็นห้องชายกับห้องหญิงนะฮะแบ่งแค่สองห้องเป็นห้องส้วมชักโครกอาบน้ำ ในตัวเลยนะครับห้องก็ไม่ใหญ่สักเท่าไหร่แต่ก็สะอาดอยู่ก็เพิ่งเริ่มใหม่นะครับเต็นท์กลางลานกางเต็นท์เพิ่งเริ่มใหม่ก็จะแค่นี้แหละนะก็เพียงพอต่อคนที่ใช้บริการแล้วแล้วก็จะมีซิงค์อ่างล้างจานนะครับก็อยู่ข้างๆห้องน้ำเลยมีอยู่สองจุดนะฮะมีอยู่สองอ่างสองซิงค์นะครับอ่าโอเคค่าบริการที่นี่นะครับสำหรับผู้ใหญ่เนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นแล้วก็ มีปลั๊กไฟให้พร้อมสามารถที่จะนำแอร์มาใช้ได้นะครับนำแอร์มาใช้เนี่ยก็คิดอยู่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อเครื่องนะครับไม่เกิน เก้าพัน บี ที ยู นะด้านบนเนี่ยมีพื้นที่จอดรถคาร์แคมป์เชื่อว่าไอ้ตรงเนี้ยไอ้ตรงที่เราจอดรถลงของเนี่ยจอดรถคาร์แคมป์ได้เป็นเป็นด้านหลังเป็นเป็นมุมเป็นวิวแบบอ่าอะไรอะก้อนหินสวยๆเลยนะฮะจอดรถได้ร่มนะครับกางเต็นท์ได้คาร์แคมป์ได้เลยนะครับแล้วก็สำหรับ น้าน้านักตกปลานะครับน้าน้าที่ชอบตกปลานะก็มากางเต็นท์แล้วก็ตกปลาได้เลยนะฮะเมื่อกี้สอบถามคุณลุงแล้วคุณลุงบอกว่าโอ้ปลาโคตรเยอะเลยฮะแล้วกระสูบก็เยอะชะโดก็มีนะครับพวกปลากดคางอะไรก็มีนะฮะ ปลาหมอตะกับอะไรพวกนี้เยอะ แล้วก็มีห้องน้ำก็โอเคสะอาดจะได้ไฟมีนะครับสัญญาณโทรศัพท์ไม่ต้องพูดถึงตรงนี้ในเมือง เพชรบุรีนะครับอำเภอท่ายางเนี่ยมันไม่มีภูเขาอะไรก็ใกล้ๆกับเขื่อนเพชรนะครับก็มีสัญญาณครบนะฮะ Wi-Fi Wi-Fi นี้ก็มี Wi-Fi ให้ใช้นะครับส่วน บ้านพักนะครับมีอยู่หนึ่งหลังอ่ะเดี๋ยวเราไปดูบ้านพักนะครับว่าที่บ้านพักเนี่ยมีสิ่งอำนวยความสะดวก อะไรบ้างแล้วก็มีค่าบริการเนี่ยค่าเช่าต่อคืนบ้านพักหนึ่งหลังเนี่ยราคาเท่าไหร่ไปเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ นี่นะครับด้านในก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ คืนละเท่าไหร่นะลุง
อันนี้ถ้าสองคนก็สองพันห้า
อ่าแต่
ถ้าถ้าสี่คนสี่คนสามพันห้า
สี่คนสามพันห้า
ครับผม
นอนได้สูงสุดคือสี่คน
ครับข้างบนชั้นหนึ่ง
นู่นดูนู่นดูข้างบนนะฮะข้างบนก็
ถ่ายได้เลยขึ้น
มีอีกชั้นหนึ่งอาจจะเตี้ยๆหน่อยแต่ผมว่ามานอนแบบสไตล์แบบเนี้ยมันก็สบายดีนะ
ครับมีแอร์ให้
เป็นส่วนตัวเดียว มีแอร์ให้ด้วยนะครับก็ก็ก็มีแอร์อยู่ตัวหนึ่ง ห้องขนาดนี้คือแอร์ไซส์นี้เย็นทั่วห้องแน่นอน
ครับผม
นะครับ
และอันนี้
ส่วน ด้านล่างก็เป็นเตียงขนาดใหญ่เลยนะฮะก็นอนได้สองคนถึงสามคนเลยมีลูกมีอะไรก็ครอบครัวนะครับ
อ่ะ อันนี้ห้องครัว
ด้านในโอ้โห มีห้องครัวเป็นแบบส่วนตัวอีกต่างหากเลยนะฮะนี่ ห้องครัวส่วนตัว
มี ครับ
แล้วห้องน้ำอ่ะลุง
ห้องน้ำอยู่นี่ครับ อ่ะ
อ้าวดูห้องน้ำ
นี่ห้องน้ำครับ
ห้องน้ำนะครับนี่ห้องน้ำโอ้โห
ทำไว้สะอาดมากไม่ต้องกลัว
ห้องน้ำมีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วยนะครับเป็นแบบฝักบัวนะฮะ
ครับ
เป็นแบบฝักบัว
บัวเล็กบัวใหญ่
นะครับก็เป็นแบบชักโครกแบบโหนั่งสบายมากแล้วก็ มีไดร์เป่าผมนะ นะครับแล้วก็ส่วน ประตูนี้ก็เปิดได้เนาะ
ได้ครับได้ครับ
โอ้นะ ชมวิวนะฮะด้านนอก โอเคเลยห้องน้ำสะอาด
ครับ
นะครับแล้วก็มีห้องครัวนะครับ ห้องครัวก็มีตู้เย็นให้นะครับ
ครับ
อ่ามีตู้เย็นให้
แต่ถ้าถ้าพัก
มี ไมโครเวฟ
ถ้าพักบ้านเราก็จะมีอาหารให้มื้อเช้าหรือว่าจะเอามื้อมื้อเย็น
อ่า อ่า
มีให้ครับ
ครับ
อาหารหนึ่ง
อ๋ออาหารอาหารหนึ่งมื้อ
ครับผม
เลือกได้ว่าจะเอาเช้าหรือเย็น
ครับผม
โอเคราคาสองคนเนี่ยสองพันห้า
ครับผม
สี่คนเนี่ยสามพันห้าโอ้ได้ได้บ้านทั้งหลังเลยสบายแล้วก็วิวดีด้วยอากาศดีด้วยนะครับโอ้สะอาดมากๆนะครับแบบแนวแบบมินิมอลเลยนะครับเนี่ยฮะ
ครับผม
ดูมีกระจกมีอะไรให้ นะครับ มีหนึ่งหลังนะครับที่ภูปันนาริเวอร์แคมป์นะมีหนึ่งหลังสำหรับการพักบ้านทีวีนะฮะมีเครื่องเสียงนะครับก็เป็นพื้นที่ที่อ่าโอเครับลมดีแล้วก็วิวสวยด้วยนะครับด้านนอกเนาะ อ่ะ โอเคบ้านก็ประมาณนี้นะครับใครที่สนใจบ้านนะครับก็ก็ลองสอบถามเข้ามาได้ในเพจของ ภูปันนาริเวอร์แคมป์ที่ท่ายางแต่ส่วนเราเนี่ยเรากางเต็นท์แคมปิ้งนะครับเดี๋ยวเราไปดูกางเต็นท์แคมปิ้งกันของเรา ช่วงอากาศร้อนแบบนี้ช่วงหน้าร้อนนะครับ ก็ควรที่จะมีแอร์นะครับพกติดมาก็ยังดีนะฮะเพราะว่าช่วงกลางวันไม่เท่าไหร่หรอกนะครับ แต่ถ้าช่วงกลางคืนเนี่ยอากาศมันร้อนแล้วเราอยู่ในเต็นท์เนี่ยค่อนข้างที่จะพัดลมก็เอาเอาอยู่ยากนะ เราควรที่จะใช้แอร์ดีกว่า แล้ววันนี้พ่อหนึ่งก็เอาแอร์ที่ใช้บ้างไม่ใช้บ้างนะครับ ก็เป็นจังหวะดีที่ใช้ในช่วงหน้าร้อนนะฮะแอร์เราก็ได้มาปีปีกว่าละนะครับเอามาใช้ซะหน่อยนะครับ แล้วก็ช่วงนี้ก็ประมาณสักบ่ายบ่ายโมงบ่ายสองนะค่อนข้างที่จะมีลมเย็นสบายแหละแต่ แม่หญิงกับน้องเปิ้มอยากจะเข้าไปนอนในเต็นท์นะครับ ก็อยากจะเปิดแอร์นะเดี๋ยวพ่อหนึ่งก็จัดการให้ก่อน
มันน่าจะเป็นหิ้วค่ะหิ้วหิ้วอะไร เออปกติมันเป็นของใหญ่ ใส่อะไร มันแจ้งว่าใส่อะไรมันก็จะเป็นห้ากี่โมง ปกติลงเนี่ย
ว่าไงหญิง
เธอ
เออ
ไก่อะปกติมันจะเป็นไอ้ไก่สันในกรอบอะมันจะเป็นหิ้วตรงถุงเป็นเป็นรางมา
เป็นรางเป็นราง
เป็นรางแล้วเหรอ
ใช่เป็นรางเขียนว่าสันในกรอบนั่นแหละ
แล้วก็หมดยังอะ
ยังไม่หมดมีเยอะกว่าหลิวอีก ครับผมบอกได้เลยว่าที่นี่ภูปันนาริเวอร์แคมป์นะครับอยู่ที่ท่ายางเนี่ยลมอากาศบรรยากาศดีมากๆเลยนะฮะมีร่มไม้ต้นไม้ใหญ่ๆหญ้าเนี่ยเขียวขจีเลยนะครับและที่สำคัญเนี่ยมีน้ำตกไว้ให้เด็กๆได้เล่นด้วยนะอยากจะเชิญชวนพี่น้องสหายสายแคมป์เนี่ยมาพักที่นี่เลยเป็นแบบธรรมชาติส่วนตัวมากๆเรามีแค่ครอบครัวเดียวเองนะครับที่นี่เราจะเล่นทุกอย่างที่อยู่ในภูปันนาริเวอร์แคมป์แห่งนี้เลยนะครับเมื่อเมื่อตอนบ่ายเนี่ยก็พาลูกทำกิจกรรมตกปลาแล้วก็ ไปไปท่องเที่ยวละแวกใกล้เคียงนะครับแล้วก็เนี่ยแหละครับตกเย็นมาแดดร่มลมตกหน่อยก็จะเล่นน้ำที่ตรงน้ำตกกันนะฮะพูดได้คำเดียวว่าเขียวขจีมีน้ำตกครับ
เนี่ยไฟสายแล้ว
ไฟฉาย
ไฟที่เป็นสาย
อ๋อเอามา
เนี่ยไฟกันไหม
อืมเนี่ยตรงนี้สว่าง
เคยกินหมด
อืม มันนกเมื่อกี้ไงวิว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 อยู่
เออ หมึกแดดเดียวจะกินไหมไม่กินฝากลุงไปไหนก็ได้
ทำไม
เคยคิดเอามาทีหลัง
กินมือเมื่อกี้ไงพรุ่งนี้เช้าจะสี่สี่สี่ไงสี่ด้วย
ดีไหม
น่าจะอร่อยอยู่
อันนี้ตักสูงไป เดี๋ยวหก เดี๋ยวหก น่ะเห็นไหม เอาไหมน้อยลงไหม ฮะ จืด อะไร
เยอะเลย
มันเหมือนกำแพงกำแพงวัดเขา
เข้าไปสวัสดิ์อะ
เออกำแพงวัดเขาทำเกินไปอะไรเพราะว่าเหมือนเขาทำครอบคลุมหมดเลยแต่ข้างในมันเป็นบ้านคน
ไอ้ทางข้างหน้าเนี่ยครับลุง
อ่า
แล้วก็เลี้ยวซ้ายเนี่ยไปไหน
เลี้ยวซ้ายอ่ะเลี้ยวซ้ายก็ออกชะอำ
ไอ้ไอ้ทางข้างหน้าเนี่ยนะในซอยหมู่บ้านเนี่ย
อ๋อ
เออเนี่ยแล้วก็เลี้ยวซ้ายออกไปเนี่ย
พอเลี้ยวซ้ายไปเนี่ย
อ๋อ
ก็ไปโผล่เขื่อนเพชรเหมือนกัน
อ๋อมันก็เลาะเลาะเลาะไปนู่นนะ
ใช่ใช่ใช่
อืม
ผลิตเขา
อ๋อ
ก็ใช่นะ
เก็บไว้ เผื่อเราใส่อะไร
เข้าภาษา
ไม่ได้เข้าภาษาอะไรมาเข้าภาษาเนี่ยแล้วไม่ถึงเลย
ออกออกภาษา ออกออกภาษา
เออเลิกกินเหล้า
ดูข้าวมันร้อน
ฮะ
ถือศีลห้า
อะไร
แล้วทำผิดอะไรมาถึงเลิกกิน
ร้อนเหรอ เท้าได้ไอร้อนก็เลยว่ามันร้อนเลยวะ
ไอ้ชาจะรู้อีก รู้ได้ไงวะ
กูไม่รู้
ระวังหกอะเนี่ย
กู
อ่ะอัดแล้วก็จะบ่นจะด่าผัวอะไรก็ด่าใส่ไปเลย ได้ได้ได้
ถูกไหม
แจนะได้หญิงได้เปล่าไม่รู้
หญิงอะทายาแล้วไม่เป็นไร เอาลุงเขาไปไหนแล้ววะเขาออกไปแล้วใช่ไหม
กำลังจะถามว่าช่วยอยู่ไหน
รู้เลย
หญิงไม่ฉลาดอ่ะ
ไม่รู้ว่า
ฮะ เนี่ยเลยตัดอันนี้ให้ลุง
จ้ะดีแล้วฉลาด
บ้านเราอยู่สายหาด
เจ็ดกิโล
วันนี้นะครับวันนี้มีเมนูนะเป็นเมนู
ไปเหมือนกันนะลุงถ่ายนี่อยู่เนี่ย แต่ไม่ไกลหรอกมั้ง
มาม่าเกาหลีหม้อไฟนะครับก็มีเพื่อนๆ
ก็ไฟแดงไปก็ลงเลย พอจะออก
เนี่ยครับเพื่อนมาสองคนนะครับมาจากหัวหินนะครับตรงนี้ก็ไม่ไกลจากหัวหินสักเท่าไหร่ก็มานั่งกินข้าวกันนะทำให้ครอบครัวของวันหนึ่งเนี่ยไม่เงียบเหงาเลย
ก็เนี่ยเดี๋ยวเราวิ่งออกเส้นไหนนี่หรอก ออกเส้นไหนก็ไปโผล่ไอ้สะพานคอออมพอดี
นะครับเดี๋ยวก็พอกินข้าวเสร็จก็จะได้พูดคุยกันนิดหน่อยแล้วก็แยกย้ายกันไป
รถย้ายขึ้นไปหน่อย
นะครับวันนี้ก็มี เมนูพวกนี้ง่ายๆนะฮะ
จาก
ไม่ได้ทำอะไรมากมายเลยนะครับ
จากเขื่อนนะไปถึงบ้านสามกิโล
ลุงเฝ้าลานกลางเต็นท์นะครับก็ได้มาหนึ่งหน่วยหนึ่งแต้มนะครับเป็นปลาฉลาดจะไหมลุง
ได้
ลุงบอกไม่ฉลาด
มัน เขาเรียกไอ้โง่
ขอถ่ายชัดๆหน่อยไอ้โง่
ถ้าฉลาดมัน
โอ้ หลังจากที่นั่งเฝ้ามานานนะ ก็พอได้แล้วเนี่ยลุงอ่าโอเค
ที่ได้ตัวเล็กไอ้กด
ฮะ
ไอ้กดเหลืองได้ตัวเล็ก
ได้ไปแล้วไอ้กดเหรอ
<laughs> ข้าวดำเบ็ดเนี่ย เลยปล่อยไป
เออ
ลุงเอาถุงไม่ใส่ไหมไอ้ที่เขาเอาไปท
โอ้นี่นะครับได้อีกแล้วครับปลาการเฮงนะครับ
นี่อันนี้
นะครับมา
ลุงเอาไปกินไหมหรือปล่อยลง
นะ
กินดิ
เนี่ย
เนี่ย
เอาไปกินไหม
เอาไปทำเหยื่อโดหมดแหละเป็นเป็น
นั่นไงลุงเขาเอาไปใส่โด
โอ้
ำเนี่ย
สวยอะ
ลุงเอาไปใส่ตู้
ลายมันสวยนะ
มัน
ถ้าใส่ตู้สวยอืม
เอ้ยมันจะหยดใส่นี้
ลายมันจะสวยมาก
อ่า
เขาเล่นลาย
อาจจะไม่ค่อยเห็นนะฮะ โอ้ไม่ไม่เห็นว่าสว่างจ้าเลย
เขาเรียกว่าอะไรนะลุง ยิ่งยิ่งดาวเยอะ
ใช่
ยิ่งแพงใ
ใช่
เหรอ
ช่ไหมเออ
ใช่
ยิ่งดาวเยอะยิ่งแพงเหรอ
ใช่
โอ้เป็นรูปหัวใจว่ะ
ก็ยิ่งดาวเยอะยิ่งแพงก็คือดาวก็คือลาย
หลาย
ใช่เป็นไงรู้ดีอีกแล้ว
อื ม เจ๋งอะ
แล้วสรุปได้รถมาไหม
ลุงนั่งไปก็ได้มาหลายตัวแล้วนะ
เอาไปทำอย่างนี้เหรอ
ปรากฏก็ได้นะแต่ลุงปล่อยไปตัวเล็ก
เครื่องมันโตไง
บางคนมีตังค์ก็ชอบเลี้ยง
เอาลุง โดนเหรอ กรอบ เด็กไม่กินผัก อืม มา เด็กกินแต่แตงเด็กไม่กินผัก แต่มันเป็นผักเป็นผักที่มีกรอบนะแต่มีกลิ่นเขียวเหม็นเขียวมากๆ ไก่ ดูว่าแป้งแข็งหรือเปล่า นี่ไงสุดยอดเลย
เอาชีสป่ะ
ไม่เอา ผักนี่คือผักอะไรผักคอสเหรอ
อืม
นี่ไป เปรี้ยวหน่อย
ตดอีก
เอออร่อยอ่ะ ใส่ซอสไอ้มะเขือเปรี้ยวๆแล้วก็ใส่ ไอ้ ชีสเนี่ยอร่อยอ่ะ กลมกล่อมดีมันมัน หวานหวานเปรี้ยวๆ อืม อรุณสวัสดิ์นะครับทุกคนก็ เช้านี้ เมื่อคืน นอนนอนดีอ่ะ เพราะเราปิดหมดเลยมืดใช่ป่ะ แล้วก็เปิดแอร์ใส่เข้าไปโอ้โหมันก็ อากาศกำลังดีครับไม่ได้หนาวเกินไปแล้วก็ แอร์ก็ปรับไม่ได้เย็นจนมากเกินไปก็นอนหลับสบายดีไม่ต้องกังวลอะไรครับเป็นพื้นที่ที่แบบว่าส่วนบุคคลจริงๆนะครับตอนกลาง คืนนะฮะเขาก็จะปิดรั้วหน้าประตูเป็นรั้วรอบขอบชิดเลยนะครับ ก็นอนแบบอุ่นใจครับถึงเราจะอยู่แค่เต็นท์เดียวครอบครัวเดียวนะฮะมีกันอยู่สามคนพ่อแม่ลูกแต่ก็หลับสบายปกติพ่อหนึ่งไปกางเต็นท์ไปแคมปิ้ง ตามสถานที่เปิดหรือเป็น แบบไม่มีรอบรั้ว อะไรรอบรั้วขอบชิดอะไรเงี้ย ก็ทำให้กังวลนะครับบางทีมีหมามาบ้างมามาเล่นข้างเต็นท์มาคุยเขี่ยหาอาหารอะไรแบบเนี้ย ก็ทำให้เราระแวงนอนไม่หลับนะครับหลับหลับตื่นตื่นแต่เมื่อคืนนี้จัดว่าหลับสนิทดีเหมือนกันนะครับตื่นยันเช้าเลยตื่นมาก็มืดนะฮะหกโมงเช้าก็ยังมืดอยู่เลย นะครับ แล้วเช้านี้ก็แม่หญิงก็ทำเป็นแบบ อ่าเขาเรียกว่าอะไรแม่ ชิคเก้นแลบ ใช่ไหม ไก่ แล้วก็เดี๋ยว ทำมี อาหารเล็กๆน้อยๆสำหรับมื้อเช้านะครับ ตอน ตอนกลางวันหรือบ่ายๆก็สามารถที่จะออกได้นะบ่ายๆก็ออกได้เพราะว่าที่นี่เขาก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับไม่ได้แบบว่ามีก็มีกฎระเบียบแหละแต่ก็อารมณ์อร่วยกันนะครับเจ้าของก็ใจดีนะครับ
ไม่จริงหรอก
อืม
ลำบากมาก
อร่อย ปูหอยปูปลานี่จะได้กินไหมเนี่ย ไม่ใช่อิ่มอันนี้ก่อนนะ